อ่า
แขน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องป้ามาแต่ในเมืองกับพ่อใหญ่จอย
นี่
สวัสดีพี่น้อง
ปวดเบิดแขนนี่
อืม
ถึงสิบ่นักบ่ได้แต่ก็ปวดได้เนาะสู่ลม
พญาจอยเป็น
อันนี้
ลม
ซูเปอร์
คือกล่อง
ผัดวิววิว
ในเครื่องดูดอากาศพี่น้องเอ้ย
พญาจอยเป็นซูเปอร์ได้เนี่ยนะ ซูเปอร์มอเตอร์ไซค์
ไปแกะเบิ่งว่าทางในมันเป็นแบบใด
อืม
มันจะมีแบบไม้แล้วก็แบบยางอันทางแบบยาง
ไม่ไม่ได้มันโค้งอยู่ มันใหญ่บอก เออจะหาเรียกขลามสาวก็เด้อบาดเด้อ
แกะเบิ่ง
พอเปิดเบิ่งดูหาเบิ่งบ้าสิแกะเบิ่ง
ฟัง
บ่ต้องยับเข้ามาใกล้ปานนี้ก็ได้
อืม
อืมตอนนี้กำลังสิแกะเบิ่งพ่อพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าสร้างสิตั้งเป็นบ่พี่น้องเอ้ย
บ่ะมันสิแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฮะอันนี้คือสีดำเหรอ ฮะ
ฝาครอบ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทางใดทางหัวทางใดทางหาง
เอาหัวไปนะตัวพุทธ
โอ้หน้าที่ทั้งทั้งนั้นเดินพอ
เอาถอดออกมาโลด
เอามาสอก่อนจะออกจังใดกัน
ลงมาแล้ว ดึงตัวนี้นะมันเป็นสองอย่าง
ลูกซื้อมาเลยบอก
เออ
ตอนนี้กำลังแกะอยู่
บ่ดึงนะแม่
เป็นสีดำเลย
เปิดที่แล้วเลย
ออกออกคือว่าตัวนั้นสีขาวบ่
แน่น้องไอคิวก็มาเบิ่งนำพ่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
น้องกิกกี้เป็นตากล้องให้บ่ตายพ่อพี่น้อง
ลูกน้องลูกน้อง
โอ้ยสามคนปั๊มพุ่นน่ะ
ซอยกันค่ะ ซอยกันสี่คนบ้าค่ะ
กลัว
ตัวนี้คือสีดำ
เปิด
กลัวฮอดควายเถิกดำพ่อพี่น้องเอ้ย
อุ้ยสีดำ
เปิดทั้งหลังไปน้องเอ้ย
โอ
อืม้
เปิดทางหลังพี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้ทางหน้า
โอ้ยทางหนาวเปิด เก็บไว้หนอดมันนี่ไม่เสีย
อืม
นี่
อันนี้เอาไปให้ร้านสาวใส่อัน
เออหนามันสีขาวอยู่
ผาครอบมันอะนะ
แล้วก็มัน
นี่
กันกันฝนสาด
แม่
แบบนี้พี่น้อง
เอองามแล้ว
อืม
เอาทองยางมาใส่ไว้
อืม
อันนี้ก็มานำกันเด้อท่าน
ไอคิวยังรับอยู่พูด
เป็นสุดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมสุดๆเลย มีสามอัน
นอกไปไว้ในเพิ่นนะ
ใส่มองได้บาทนี้ อันหนึ่งแปดร้อย
อืม
แล้วเพนโลดห้าเก้าบาทได้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบ
ห้านใกล้ๆนี่แม่ พันสองว่าซะนี่
อืม
ที่แต่ไปเบิ่งห้านใหญ่เลยได้ถือถือกว่า
เนาะเลยจ้ะ
ถึงสิแพงแพงก็จริงพี่น้องแต่ว่าถือกว่าห้านใกล้นี่
อืม
พันสองว่า
เนี่ยมันมาเมื่อ
พันสองปลาย
เฮาตั้งบ่แก้วเฮาก็ตั้งแล้วแหล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่สิถ้าอันนี้มาแล้วเฮาก็ก่อเลยแหละบัดนี้
มา
แม่นเบิ่ง
พอลูกมามา
มันสิเป็นตะ
ตั้งแล้วแล้วเราก็ยาปูน
อืม
ยาปูนใส่ไปสิแล้วเราก็สิก่อ
โอ้งามเด้อ ตั้งแบบนี้แล้วงามดี
สวัสดีพี่น้อง
พ่อน้องบิว
ตั้งบ่แก้วพี่น้องเลย
กำลังกำลังอัดปูนอยู่
ซ่องดูดอากาศมาใส่อะไรกระจังสิตั้งซ่องดูดอากาศใส่วางนี้เลยบัดนี้
อืม
แม่น
ก็ล้มเลย
รอท่าช่องดูดอากาศแล้วเราก็สิก่อเลย
อ่าตอนนี้ฮะน้องไหนเป็นตากล้องให้บ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขึ้นทำ หน้าที่เดิม โบกปูนใส่ สองคนก็สิบ่ไหวปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานละเอียดพี่น้องเอ้ย
รองานตัวนี้มันไวบ่ได้พี่น้อง มันไวบ่ได้มันต้
งานละเอียด
<laughs>
องถ่าให้มันแข็งก่อน
เออน่าโอ้ย
เขาจังอันนั้นได้
แต่มันไปตำเอาค่ะ เบิกเช้านี่ก็ตำตำหลายเถื่อเลยพี่น้องเอ้ยจังใส่หัวนี่บวมเลยแล้ว <laughs>
กำลังอัดล็อกมันอยู่
อืม อืมอัดลง ถ้าบ่ต้องให้ละเอียดให้ปูนให้เต็มอีกเนาะ
แม่นแหละ ต้องอัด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 ไว้ก่อน
อืม เขียวแดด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 อะไรรอพี่น้องเอ้ย โพดโพ ทั้งแดดทั้งลม
แดดก็ดีคือกัน
<laughs> ดีแบบใด
จังบ่หนาวปานใด
โอ้เฮาละมักอากาศหนาวดีกว่า นุ่งเสื้อลายๆเอา
งานละเอียด
บ่ร้อน
งานซ่าๆแบบนี้ต้องใจเย็นๆพี่น้องเลย เพิ่นก็จักว่าไก่งามยอดคนคนงามยอดแตกเนาะก็ต้องเพื่อ่สิแตกเติมให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเออมันต้อง
<laughs> แม น
ใส่คอมพานีหลายเติบอยู่
<laughs> ต้องได้ถูบอิฐใส่เลยนะเนาะแน่ สองคนสายลุยพี่น้องเอ้ย
กี้
กิ๊กเอ้ยกิ๊ก
เอานำมาดู
เลย มาวันนี้ให้แน่นี่
ตั้งใกล้กันหรือเป็นยังวะช่องดูดอากาศ ตั้งเรียมแล้วลูก
นะโอ้ย
มันบอกงามต้องตั้งคนละแจ
น้ำคือว่าอะไรมันมันไปจุ่มกัน
<laughs>
คนละสั้นสวย
เอามากองกองกอง
แม่นมันไปจุ่มกันมันบอกงาม
กิกี้ กองกอง
อ้าว ตอนนี้เพิ่นกำลังสิตั้ง <laughs> สี่คนเมื่อกี้นี่นะ เออค่อยๆเอาออก อืม โยคือสูงแท้ เกือบได้เนาะ <laughs> เออนั่นแหละตั้งมานั่นแหละ อืม นั่นแหละ
อืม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 
บ่ไก่เซาปานใด ไก่เซาคอมันบ่งามเอาเอาเอาเข้ามาอีก
นี่นะเขาว่า
ขอมาอีกหน่อยนึง เข้ามาอีกหน่อยนึงเอาคนมองอยู่ทั้งล่างทั้งทั้งรูปมันสิงามกว่ากันเลยเนาะ
พ่อ มันสิมันสิก่อได้บ่
เออประมาณนั้นแหละเออนั่นแหละ
เอาเอาเอาดิจีตั้งลง
มันสิ มันสิพอดีกับก่อนบ่
ลองลองดินจีดู
ดิจีตั้งลงข้างๆเลยโยกเขาจำจึกโลดมานี่
ลองมึงดู
มันต้องซ้ำไฟแค่ที่
บอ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 ทางตั้งทางตั้ง
เออเออสำนันก็พอดีแล้วนะ
หรือว่าจะทางตั้งบอ
ว่าเวลาเขาก่อผาตรงกลางดี
แม่นพอดีแหละสำนันกะ
มันก็ค่ากับอันนี้แล้วมันก็กี่โพด
อืมอาจังว่าจังว่า
เจ้าสิเอาไปซี่บ่
เออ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 
บอ
มันใกล้โพด
ยัน
เออเขาว่ามันใกล้โพดขี้ไล่เออ
ไม่ใช่โทษบอ อืมเอายับเอาเอาเอาทางนอนก็ได้
ลองลองเอายับออกดู ในสายสำสำได้เจ้าว่ะ
อ่า
พอดีหายปูนหายปูนใส่น้ำเอายับออกมาอีกก็ได้ เผื่อปูนเออเออประมาณนั้นแหละอืม
อืมอืมประมาณแบบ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 ต้นต้นต้นนี้มันมันมันเสร็จอันเนี้ย
นั่นแหละ
ตัวนี้ก็ก้อนนึงนี่
สูดออกมาใส่
อืมอืม
สูดสูดออกมาใส่กระเพียกเลยเด้อ
อืม
ขอบมันอ่ะไอ้ขอบมันติดเพียกเลย
กิ๊กกี้ไปใส่น่ะ
สูดออกมามัน
เอาป้ามาแต่ใส่
แบบแบบต้นจีนี่แหละ
เออไปเห็นหน้าเห็นตาแต่เดินแหละ <laughs> เพิ่นบ่ได้เลาะได้เดือนนี่นะ
ครับ
<laughs> มื้อน่ะไปงานแต่งไปก็ ร้านร้านสไลด์เด้เนาะ อืม
เออเขามีปลูกก่อน
อืม อืม ตั้งอันยังก็ในดูดอากาศเนาะ
ซ่องดูดอากาศ
ส่องดูดอากาศพี่น้องเอ้ย หากก็เว้าผิดๆถือๆของเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ส่องดูดอากาศ สองคนสายลุย
อืมข้างในก็ได้ มันก็สิเป็นแบบสิแหละลักษณะท่าที่ของมัน
กินข้าวก็ยังเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ้ยโอ้แม่ง <laughs> เรียกกี่ดิน
<laughs>
เรียกกี่ดินเป็นแม่งอันนี้ตื่นเด้ พอดีเลยสองก้อน
เออพอดีงามแล้วตกซะเด้อ
ใช่ไหม อันนั้นมันหักนอกหันไปเลยแล้วข้างขางมันอ่ะ
เออ
หันดูกี่เดไปแล้ว
มันยังใช้ก็ได้
หรือว่ามันอันที่ตั้งกับหันมาหันแต่แบบ
เลยจึงเลยจังบัตรที่ใส่ใบพัดมันก่อนจัง
โอ้ยหันตัวจับไปผัดเป็นบอก เอาหันจับไปผัดว่าตัวตัวอันนี้ไปแล้วเนาะ
มาเลยซบเกือบเขาก็ได้มันเป็นวงวงของมันอยู่มันมันว่ามันเป็น สุดเลยเด้
ขอบขังมัน ตัวเขาจะเอาปูนตัน
มาแล้วหันแสมหลังมีหน่อย เอาไปตั้งซะก่อนแล้วเวลาปูนที่ตกใส่มันเปื้อน เอาประกอบใช่ เอาตั้งแต่วงมันก่อน
เปื้อนก็เสร็จเอาก็ได้
ว้าวมันถือใบพัดมันพวก
เออ
เราต้องตั้งแต่วงมันนี่ไปแล้วเขาจัง
เออ
<laughs>
นี่นี่
ว่าสมมติว่าเขาโบกให้ยังแล้วเบิดแล้วเขา
มีแต่อันนี้
ฮะ
จังเอาเอาอัน
มีมีแต่อันนี้แล้วนี่ตั้งแต่อันนี้มันอีกสี่เหลี่ยมอันนั้นมัน
เอาใบพัดมันมาซบเกือบใส่ แม่นเลย
เออแล้วก็ใส่ใบพัดเลยบ่บัดนี้
บ่
บ่เขาโบกเขายังเรียบร้อยเบิดเขาจังเอาใบพัดมันมาเกือบใส่แล้วเขาก็หันน็อตติด
บัดแล้ว โอ้ย
โอ้ไฟ
สร้างไฟเพิ่นเดินไฟเพิ่
ไฟ อ่า
นคำสมมติว่าใส่เพื่อเราเพดานเพิ่นเดินไฟให้เรียบร้อยปุ๊บเขาจะประกอบทันทีปั๊บแล้วสายไฟมันจะมาทันทีพร้อมกันแล้ว
แน่เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่ซะ
เอ็น
ฮะ โอ้ยสร้างไฟเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นมาใส่โอ้ยบ่ยากดอก
<laughs> บ่
เฮาเห็ดก็ยังเป็น
บ่เป็นก็ให้บ่ตายเฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ
เออได้ทำจะประกอบทำโต๊ะเอาไฟมาใส่มันก็
<laughs>
มันบ่อย่างเงี้ย
บ่บ่ยากเท่าไรแต่ว่าเพื่อเพื่อว่านะก็ให้สร้างไฟเพิ่นคันสร้างไฟเพิ่นบ่มาบ่ว่างเฮาก็เฮ็ดเอง
อ่า อืม สร้างไผกัน นะพ่อบ้านนาบ่อนี่นะจักเราสิเป็นสันใดแล้วเราก็เฒ่าเลย
โอ้เพิ่นก็เพิ่นก็เซียนอยู่หรอก
<laughs>
เฮาก็บ่เป็นสายไฟก็พอได้อยู่สารพัดซัก
พอได้อยู่
โอ้ ตอนนี้กำลังตั้งพี่น้องเอ้ย กำลังตั้งแล้ว โอ้พ่อน้องบิวโอ้ยเบิ่งดู อันกายยังก็อันรุ่นยังนะอิตาลีอิตาลีนะเออ
เออ
อาตะลิ
อิตาลี <laughs> พากันแนมมาดู
ลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้ป้าลงที่หัวแหละ
<laughs> คนบ่ฮู้บ่จักพี่น้องเอ้ยคนบ่ฮู้เนาะใช่ว่าจังได๋สาวเว้าก็บ่ถูก แต่พัดลมนี่คันว่าอิตาลีอะไรแบบว่าแห้งได
เออ ดึงออกมา ไม่เลย
แห้งแล้วก็แบบว่าเย็นอีกนะเย็นแห้ง
ถือว่า ก็เป็นบริษัทที่ว่าดังสมควรอยู่ดอกในในเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้องเลย
แม่น <laughs>
<laughs> อันดับหนึ่ง เกือบรอติดอันดับหนึ่งขอ่งเมืองไทยพุ่นแหละเลย
แม น แม่นแม่น
อิตาลี
<laughs>
ภาษา มันจะออกภาษาฝรั่งเนาะ
บ้านเราว่าว่าเซตแม่จื้นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่า แม่จื้นว่าถึงแล้ว
แม่นไหนหัวของแนวของแนวเป็นภาษาฝรั่งกับภาษาอังกฤษเนาะมันมันมันเฮาสิมาว่าคู่กันมันจะออกแบบแนวแนวนี่แหละแต่ว่าอันเดียวตัวตัวหนังสืออันเดียวกัน
แม่น เฮาเป็นคนลาวเนาะ
นั่นแหละ ภาษาฝรั่งกับภาษาอังกฤษมันเรียกคู่กันอยู่ได้เลย
อืม <laughs>
ไปหัวจะมีจื้นเพิ่นเพิ่นจักว่าอีหยัง
เอฟ ซี บ่เพิ่นเอิ้น <laughs> ต้องขึ้นคำว่าแอปเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายหน่อยเด้อพี่น้องสบายด
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ี
เบิ่งการเคลื่อนไหวต่อไปจ้า
โอเคสำนันละพอดี
<laughs>
ฮะ
เขาเจ้าสิมาอยู่แบบเขาไอ้หลาหยังนะ
มาแล้วครับ
มาแม่ได้ไปเอาเขา
ผู้ผู้รับผู้ผู้สร้างด่านเขาขี่ได้ชื่อๆได้ครับมัน
<laughs> กันอะไรเนี้ยก่อนละ
ตรงนี้ผมมีผมไปเอาแหละ
เมียละเมียแล้วว่าจูงรถถีบไปเขาเจ้ายังส้นแขวเหี่ยซะวะ <laughs> พวกเอ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ยจูงจักรยานไปรถ
ขี่จักรยานไปจะกด
รถ
รถมอเตอร์ไซค์เขาเจ้ามาส้น
เล่นไปรถจักรตามมือเลยว่า
มาส้นเพราะว่าแขวหน้าออกซะ
เออจักรยาน
เดี๋ยวออกรุ่นหนึ่ง
<laughs> โอ้ ขี่บ่เป็นขนาดรถถีบยังจูงแม่เอ้ย <laughs>
รถถีบเพิ่นขี่ได้อยู่รถถีบครับจักก็
ก็พอได้อยู่ดอกรถ
อ่า
บ่เคย
ที่ผ่านรถจักรรถเครื่องนี่โอ้ยแล้วแหละไปบ่ได้ดอกได้ได้แต่ซอดน้ำมูลแหละ
เออ เออเออเออคือว่าแล้วเราเราบ่บ่มีเนาะ ก็บ่ได้เรียน
แม่นอยู่
เพิ่นบ่ค่อย
น่ะ
สองมาก
ขี่ไปเลย
อันอันลาบเขาตำไปแล้วมันเจ็บแล้วว่าโอ้ยตัวเองขี่รถจักรนี่ให้กระเต้งแล้วกระดาษจุดรถถีบมันเจ็บสมีแล้วอ่ะ
<laughs> อ่า
รถจักรให้ขี่บัว
<laughs> เออบ่ไปตาหัวนั่นล่ะกันเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เออ